ร้าน มีไปทานแล้ว ของมันร้อนไหมคะ
ร้อนอร่อยมากเนี่ย ซื้อแล้วกินคาเขียงเลย อืม หอมปากหอมคอ
จ้า สองร้อยอีกเช่นกันนะฮะดูกรอบๆฉ่ำๆไม่มีหมูแข็งนะ
อ่าสองร้อย ค่ะ แต่ละคน อย่างน้อยต้องสองร้อย
ครับ
นะเลิกจากเลิกจากกอล์ฟมาขายหมูกรอบ
ครับผม
นะคะคนเรามีวิชาเนาะ
ครับ
ทำอะไรก็ได้
ใช่ครับ
มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนนี่มันจริงนะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะนะคะวันนี้คุณป้าขาเลาะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวพัทยานะคะ มาที่ตลาดจอมเทียนสตรีทฟู้ด เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศตลาด ค่ะ นี่นะ คุณผู้ชมตลาด เห็นไหมคะ กำลังซื้อกำลังขายเย็นๆ บรรยากาศกำลังดี ไปกลับกล้องให้ดูนะคะร้านหมูกรอบอินดี้ในตำนานที่กำลังแบบว่าโอ้โหเป็นกระแสมากเลยนะคะ ตามรอยอะไรนะตลอน ยูทูบ
ใช่ครับ
อ่าน้องยาวน้องยาว
น้องยาวครับ
อ่าน้องยาวพามาชิมนี่ ขาย
ขีดละเจ็ดสิบบาทสามขีดสองร้อยครับ
อ่าเจ็ดสิบ
จอมเทียนซอยสิบหกนะครับ
จอมเทียนซอยสิบหก
ร้อนๆกรอบๆนะครับไม่ร้อนไม่กรอบไม่ขายนะครับ
อ่าไม่ร้อนไม่กรอบไม่ขาย นี่ ใครชอบกินหมูกรอบต้องมา
แวะมานะครับ
อืม
ร้อนๆกรอบๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ
อ่า อืม
ครับร้อนๆกรอบๆเลย
ร้อนร้อนกรอบกรอบฉ่ำๆ
ครับสวัสดีค่ะแล้วเท่าไหร่ดีครับ
ก็เอาเอ่อ
สามสี่สองร้อย
ร้อยหนึ่งสองร้อยใช่ไหม
แล้วเท่าไหร่ดีครับ
วันนั้นซื้อไปร้อยหนึ่งเอาร้อยเดียวค่ะ
ร้อยเดียวนะครับ
อืม กำลัง
ร้อนๆกรอบๆเลยนะครับน้ำจิ้มมีสองแบบมีซีฟู้ดกับซีอิ๊วหวานนะครับ
อืม น้ำจิ้มสองแบบ ซีอิ๊ว ซีฟู้ดกับซีอิ๊วหวาน
เป็นสูตรของภัตตาคารเลยนะครับ
อ๋อสูตรของภัตตาคาร นี่ร้อยหนึ่ง โอ้นั่งได้คุณลุงได้ที่นั่งพอดีเลย โหน่ากินมาก
ร้อยบาทร้อนๆกรอบๆ
อืม ร้อนกรอบๆฉ่ำๆพร้อมอ่าแบบนี้หนึ่งร้อยบาทพร้อมทานน้ำจิ้มสองแบบคุณผู้ชม
พร้อมทานเลยนะครับแบบนี้หนึ่งร้อยบาท ครับ
โอ้โห
มีซีอิ๊วหวานกับซีฟู้ดครับเป็นสูตรภัตตาคารเลยครับ
อ๋อสูตรภัตตาคาร
ไม่ร้อนไม่กรอบไม่ขายครับ
ไม่ร้อนไม่กรอบไม่ขาย
เจ้าแรกของจอมเทียนนะครับ
เจ้าแรกอืมใช่เห็นอยู่ ตอนนั้นเขาอยู่ขายอยู่ริมหาดเนาะ
หมูกรอบล้างมือ ใช่ครับตอนนี้ย้ายไปอยู่ซอยจอมเทียนซอยสิบหกครับ
อืมย้ายไปอยู่จอมเทียนซอยสิบหกนะคะคุณผู้ชม นี่ใครมาจอมเทียนก็สังเกตตึกฟ้าๆเนี่ยจะอยู่ระแวกระระดับเนี้ย นะคะมาแต่วันจะได้ที่จอดรถที่จอดรถก็
ที่ประจำอ่ะ
ที่ประจำครับ
ที่ประจำ
ครับข้างในมีที่จอดรถประมาณสองสามร้อยคันนะครับ
อืม โอ้มีที่จอดรถสอง
ไม่เสียค่าที่จอดด้วยนะครับเข้ามาจอดแล้วเดินจับจ่ายซื้อของได้เลย
อ่า อ๋อ
ร้านร้านขายของนี่มีประมาณร้อยเกือบสองร้อยล้านนะครับ
เกือบสองร้อยล้าน
ครับ
มีแต่ของน่ากิน
ครับ
แล้วก็ไม่แพงด้วยนะ
ไม่แพงฮะราคาถูกใช้เงินหลักร้อยเดินจับจ่ายได้ครับ
อ่าสดๆด้วย อืม อันนี้อ่าโปรหยุดวันไหนเนี่ย
โอ้ ขายทุกวันฮะไม่มีวันหยุด
ทุกวันไม่มีวันหยุดเนาะเริ่มตั้งแต่กี่โมงตลาดเนี่ย
ครับ มามาเริ่มขายสี่โมงเย็นก็หมดก็ประมาณสามสี่ทุ่มประมาณนี้ครับหมดมาก่อน
อ๋อสามสี่ทุ่ม
อันนี้กิโล
ได้ก่อนมาช้าหมดฮะวันนี้เอามา
ใช้วันละกิโล
วันนี้เอามาสี่สิบโลครับ
สี่สิบโล
ครับ
หมดไหม
หมดทุกวันครับ
ประมาณเนี้ยเนาะ
ไม่เคยค้างเลยครับ
เออไม่เคยค้าง
แล้ววันธรรมดาประมาณกิโล
วันธรรมดาก็สามสิบโลครับ
สามสิบโลอ๋อถ้าวันหยุดนี่ก็จะเพิ่มมาอีกสิบโลเนาะอืมน่ากินมากคุณผู้ชมนะคะ ก็สูตรสูตรได้มาจากไหนคะเนี่ย
อ๋อสมัยก่อนก่อนที่มาเป็นโปรกอล์ฟเนี่ย เป็นเชฟมาก่อน
อ๋อเป็นเชฟแล้วก็มาเป็นโปรเอ้นะ
ครับเป็นโปรก็เป็นนักกอล์ฟอาชีพฮะ
โปร เราก็ว่าโปรโอโปโก้คือเป็นโปรกอล์ฟนั่นเอง
โปร ครับเป็นโปรกอล์ฟ
อ๋อ
สมาเป็นนักกอล์ฟของสมาคมกอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทย
โอ้เล่นกอล์ฟอาชีพด้วยเนาะ แล้วแล้วกอล์ฟยังเล่นอยู่ไหมหรือว่า
ตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ฮะก็เลยเอาอาชีพที่เคยมีมีความรู้อยู่มาทำมาหากินครับ
อ๋อใช่เนาะ อ่าอ่า อ๋ออ๋ออ๋อ
เอามาทำหมูกรอบขายเพราะเป็นความรู้ที่ติดตัวมานานแล้วครับ
อ๋อค่ะอ่า นี่เนาะ
อร่อยกับกรอบเลยครับ
เลิกจากเลิกจากกอล์ฟมาขายหมูกรอบ
ครับผม
นะคะคนเรามีวิชาเนาะ
ครับ
ทำอะไรก็ได้
ใช่ครับ
มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนนี่มันจริงนะคุณผู้ชม
ครับ
ขอให้เรารู้จริงทำจริงได้สักอย่างหนึ่งก็เลี้ยงตัวเราได้อย่างนี้โปร แต่ตอนนี้หมูมันก็แพงหน่อยเนาะ
หมูราคาสูงก็จะขายราคาเดิมเดี๋ยวจะขึ้นราคา
อืม เออแล้วมันก็จะตึงๆนิดนึงเนาะ
จริงแต่กำไรน้อยลงแต่ว่าแต่ว่าลูกค้าได้ทานแล้วก็
อืม
ขายเยอะครับ
อ่าเดี๋ยวรอวันหมูล้นตลาด
ก็ตามสภาพเศรษฐกิจและราคาหมูครับ
เออจ้ะ โอเค นี่นะคะคุณผู้ชมคุณป้าก็พามาชิมเดี๋ยวจะชิมให้ดูสั่งสักสามขีด แล้วก็จะชิมให้ดูนะคะคุณผู้ชม ดูโปโก้อ๋อ ไขมันไขมัน
กรอบๆฉ่ำๆเลยนะครับ
เสียงกรอบๆ ช่ำๆ สามขีดสองร้อย
ครับ
หั่นสับ แล้วก็จะชิม โอ้สองร้อย สองร้อยหมดนี่เลยเหรอโบโอ้ไม่น้อยนะคุณผู้ชม
เยอะมากฮะ
เยอะนะเนี่ย
กล่องสองร้อยนะครับ
แล้วออกมาคนเดียวเหรอผู้ช่วยไม่มาเหรอ
ผู้ช่วยมาค่ำๆครับ
อ๋อค่ำๆคนจะเยอะตอนค่ำๆเนาะแต่นี่คนยังไม่ค่อยเดินนะคุณผู้ชมธรรมดาเนี่ย
คนยังแน่น
ป้า เออป้าว่าจะรอถ่ายคนแบบแน่นๆแต่เดี๋ยวมันจะยุ่งจะไม่ได้คุยกับโปเขา
ใช่ครับ
<coughs> เดี๋ยวจะรอซุ่มถ่ายอีกทีหนึ่งตอนคนลุมๆอ่า
ได้ครับนี่ครับกล่องนี้สองร้อยบาทนะครับท่านผู้ชม
สองร้อยบาทเออ
สองร้อยบาทเต็มกล่องเลยนะครับ
นี่ต้อง เต็มเต็มกล่องจุกๆจ้าเดี๋ยวป้าชิมนะคะ
สำหรับสามสี่คนนี้พอทานเลยนะครับ ได้ครับเดี๋ยวเปิดน้ำจิ้มให้เลยนะคุณป้า
ซอสหวานป้า
ซอสหวานแล้วก็
อ้าวลืมเปิด
จิ้มรวมเลยจิ้มรวมกันเลย
อ๋อเหรอ
จิ้มซอสหวานก่อน
หวานก่อน
แล้วก็ไปจิ้มซีฟู้ดครับ
แล้วก็ ซีฟู้ดเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เป็นสูตรของทางร้านฮะ
เอาเป็นสูตรของทางร้าน
ครับผม
อ่ามานะคุณผู้ชมมานะตามมาตามมา อืม กรอบ พอดีเลย
ถ้าน้ำจิ้มเท ผสมจิ้มของแบบ
อืม มันจะเข้ากันเผ็ดหวานแบบว่าพอดีแบบอืม balance เลยอ่ะ
ครับ พอดีมากเลยครับ ถ้าเทรวมผสมกันแล้วจะอร่อยเลย
อืม
เป็นสูตรของทางร้านครับ
คิดถึงข้าวสวย มาก อีกทีนึง หมูกรอบค่ะ
หมูกรอบมันร้อนไหมคะ
ร้อนอร่อยมากเนี่ย ซื้อแล้วกินคาเขียงเลย อืม อืม หอมปากหอมคอ นี่ ฝากเพจด้วยนะคะหมูกรอบอินดี้ เข้าไปติดตามได้นะคะ
ไม่ร้อนไม่กรอบไม่ขายครับ
ไม่ร้อนไม่กรอบไม่ขายโปรเขาบอก
เจ้าแรกจอมเทียนครับ
เจ้าแรกจอมเทียน กินแล้วอร่อย อืม คือหมูเนี่ยจะพอดีเลยมันเนื้ออะไรทุกอย่างมันพอดีกัน
ของขายหมดทุกวันจะเป็นหมูใหม่ไม่มีหมูค้าง
อืม อืม
พอหมูไม่ค้างเนี่ยวันสดสดวันต่อวันจะอร่อยมากครับ ขอบคุณครับสำหรับเพจ
ทำใหม่สดทุกวัน
ขอบคุณครับสำหรับเพจคุณป้าขาล้อ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ เริ่มมาแล้วลูกค้าเริ่มมาแล้ว
สวัสดีครับ ขีดละเจ็ดสิบบาทสามขีดสองร้อย รอสักครู่นะต้องทอดก่อน แป๊บ
ดูดู
ลองลองลูกค้ามาซื้อกรอบๆร้อนๆ
อุ่นใหม่ๆ
ครับ
ไม่ร้อนไม่ขายแต่ของคุณป้ากินก็ยังร้อนอยู่ค่ะ
ร้อนอยู่นะครับ
ค่ะ
รับเท่าไหร่ดีครับ สามขีดสองร้อยเริ่มต้นหนึ่งร้อยบาทค่ะ สามขีดสองร้อยลดไปสิบบาทตามรีวิวนะฮะ รอรอสักครู่นะ
ทอดอุ่นใหม่ ให้ร้อนๆเพราะสโลแกนเขาบอกว่าไม่ร้อนไม่ขาย
ร้อนไม่กรอบไม่ร้อนไม่กรอบ
ไม่ร้อนไม่กรอบไม่ขายนะคะอยู่ที่ซอยนาจอมเทียนสิบหก
ครับ
หมูกรอบอินดี้โปรโก้
เจ้าแรกจอมเทียน
เจ้าแรกจอมเทียน
กรอบล้านวิวครับ
แล้วก็ หลักวิวหลักล้านนะคะไม่ใช่ช่องคุณป้านะช่องตลอนถ่ายคลิป
ของคุณป้าก็ตามไป
เออแต่ของคุณป้าก็ขอสักแสนวิวหน่อยนะคุณผู้ชมนะ เอ็นดูป้าหน่อย นะคะ พามาชิมของอร่อย เนี่ย มีแต่ของน่ากินเลยถนนไอ้ตลาดเนี่ย เราจะกินเข้าไปยังไงไหวคุณลุงก็เชียร์ให้กินเลยนะ
ใช้เงินหลักร้อยเดินจับจ่ายใช้สอยได้ครับ
หมึกหมึกช็อตคุณลุงจะให้กินหมึกช็อต แต่คุณป้าก็ สงสารมันเอ็นดูมัน
<laughs>
เอ็นดูปลาหมึก
คุณป้าขาล้อนี่ผู้ติดตามเยอะแล้วนะครับ
ถ้าใน YouTube ก็ราวๆสองหมื่น
ครับ
อ่ายังไม่สองหมื่นหนึ่งหรอกสองหมื่น
ครับ
ห้าร้อย
ดีครับดี
อ่า
เดี๋ยวก็ได้ล้านครับ
แล้วก็ เพจเพจยังไม่เยอะเพจได้พัน พันหนึ่ง
อ๋อครับเพจตั้งเยอะครับ
อืม จะ
เดี๋ยวผมช่วยกดติดตาม
จะ ฝากแชร์
ครับ
คลิปนี้ด้วยนะคะ
แชร์ครับเดี๋ยวแชร์ให้ครับ
ใครอยากมารีวิวก็มา
ครับ
โปรเขายินดีนะคะคุณผู้ชมยินดีรีวิวยินดีให้รีวิว
ดีครับ ของหมูกรอบของเราอร่อยจริงฮะ
อ่า
อร่อยจริง ใช้หมูใหม่ๆทุกวันไม่มีหมูค้าง
ขายวันหนึ่งสามสิบสี่สิบโล
ขายหมดทุกวัน ครับ
วันธรรมดาสามสิบ
ครับ
วันเสาร์อาทิตย์สี่สิบที่นี่กับที่หาดอันไหนเอ่อ
ที่หาดในวันธรรมดาห้าสิบ
อ๋อที่หาดจะดีกว่านะคุณผู้ชม
ธรรมดาห้าสิบโลเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณเจ็ดสิบโล
อืมเห็นเขาบอกอยู่เห็นน้องยาเขาบอกอยู่
ตรงนี้คนยังไม่ค่อยรู้ป่ะ ตลาดก็คือ มักประมาณนั้นครับ
อืมคนคนที่ผ่านแบบแล้วอย่างหนึ่งคนเขาที่จะมานั่งชมวิวไงเขาก็ ใช่ไหม
ใช่ครับ
รู้ว่าไม่ให้ได้นั่งไม่มีร้านไม่มีอะไรแล้วมันเขาก็ไม่อยากจะมา ตอนนั้นมันบูมมากเลยป้าก็มาไม่ทัน
กล่องนี้สองร้อยบาทนะครับ
สองร้อยบาท สามขีดสองร้อย
ร้อนๆกรอบๆเลยครับฉ่ำๆเลย
ร้อนทอดขึ้นใหม่ๆ โอ้โห จะเอายังไงคุณผู้ชมสองร้อย คือถ้าทอดนี่ทอดมาแล้วทอดอีกน้ำหนักก็หายไปนะคะ
น้ำหนัก
<laughs> น้ำหนักก็จะหายไปอีก
น้ำหนักลดลง ดูสองร้อยนะเต็มกล่องนะครับท่านผู้ชม
อืม ยั่ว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  กรอบกรอบยั่วยั่ว
กรอบๆฉ่ำๆร้อนๆเลย น้ำจิ้มมีสองแบบนะครับคุณเทรวมผสมกันจะอร่อยนะครับเป็นสูตรของทางร้าน
ผสมกันจะอร่อย
ร้อนๆเลยค่ะ นี่นะครับท่านผู้ชม
อ่านี่คุณผู้ชม
สามขีดสองร้อยบาทนะฮะ
สองร้อยเต็มกล่องจุกจุก
เต็มกล่องนะร้อนๆกรอบๆนะครับ
อ่า
หมูกรอบอินดี้โปโก้นะครับซอยสิบหกจอมเทียนครับ
กรอบกรอบสนั่น กรอบให้กามสนั่น กรอบจริงๆ กรอบจริงไม่จกตาเพราะเพิ่งขึ้นจากหม้อมาใหม่ๆ
ร้อนแน่นอนกรอบแน่นอน
อืม
เดี๋ยวเปิดฝากล่องไว้ก่อนนะครับ มันร้อนสักแป๊บนึงครับปิดฝา ขอบคุณมากครับ
หมูกรอบแซ่บนัว
ไม่มันมากนะครับได้ครับ
ไม่มันมาก นะ
กรอบค่ะกรอบแน่นอน
กรอบแน่นอน
ร้านเริ่มมาแล้วครับ
ลูกค้าเริ่มมาแล้ว
สวัสดีครับหมูกรอบอินดี้โปโก้ครับ
สั่งได้เลยค่ะ
เต็มกี่บาทครับที่สองร้อยร้อนร้อนกรอบกรอบนะครับ สองร้อยนะครับคุณ สองร้อยนะครับ
ค่ะสำหรับคลิปอ่า ร้านรีวิวร้านหมูกรอบอินดี้โปรโก้ก็คุณป้าขาแล้วก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้โปโก้ขายดิบขายดีส่วนคุณผู้ชมก็ดูเป็นแนวทางนะคะอาชีพค้าขายนะคะความรู้มีอยู่รอบตัวนะคะเงินทองก็อยู่รอบตัวอยู่ที่ใครนะคะ จะฉกฉวยหรือหาได้ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมคลิปของคุณป้าขาเลาะทุกคลิป ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆพากินพาเที่ยวแนะนำอาชีพนะคะ อ่า แล้วก็หวังว่าคุณผู้ชมจะติดตามให้กำลังใจคุณป้าอย่างนี้ตลอดไปพบกันใหม่สวัสดีค่ะ